สวัสดีค่ะ ช่วงนี้แม่น้อยยังอยู่จังหวัดเชียงรายนะคะ รีวิวที่พักของแม่น้อยนะคะ ด้านนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเอ่อหอนาฬิกานะคะย่างเข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ นี่คือโรงแรมที่แม่น้อยพักนะคะ เดินตามรอยของ มิสเตอร์ฮอสเซีย ดอท คอม นะคะ นี่คือโรงแรมเชียงรายนะคะ เข้ามาพักได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ เร็วรวดเร็วทันใจนะคะ การบริการดีมากนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีฟรี ไวไฟ นะคะ ราคาเริ่มต้นที่หกร้อยเก้าสิบนะคะ มีครัวมีร้านอาหารให้นะคะ ต่างๆ มีหมดเนาะค่ะ เข้ามาก็จะเป็นแผนกประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีโบรชัวร์ให้ทุกอย่าง และรับฝากของนำนะคะ สำหรับที่เราจะเช็คเอาท์ออก แต่เรายังมีธุระที่ต้องไปที่อื่นเนาะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ถ้าเป็นโรงแรมสมัยก่อน มันจะเป็นแผงควบคุมตัวนี้สำหรับพวกโอเปอเรเตอร์ของโรงแรม เวลาเขาสิ call ขึ้นไปหาห้องนั้นห้องนี้อย่างแบบแขกมาเยี่ยมนะคะ แขกมาหา เอ่อ คนที่พักอยู่ในห้อง เขาก็จะใช้วิธีเสียบสับปุ่มนะคะ เสียบสับปุ่ม แล้วก็เอิ้นไปหาเรานี่เป็นโทรศัพท์สมัยเก่านะคะ ก็จะโทรไปบอกว่ามีแขกห้องหมายเลขนั้น สับหมายเลขนี้เข้าไปให้นะคะ เป็นการโทรใส่ในบริเวณโรงแรมนะคะ เป็นเครื่องเก่าโบราณนะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้หาเบิ่งบ่มีแล้วนะคะ นี่ก็เป็นแผงควบคุมต่างๆนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องที่นั่งพักรอญาติ สวัสดีค่ะ นนท์ภูดร ลุงต่อพากินพาทำพาเที่ยว อันนี้ลูกสาวเมียน้อยนะคะ นั่งรอกันอยู่นะคะ มาด้านนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้เราใช้นะคะ สำหรับใช้ติดต่อหรือว่า book อีหยังแต่ว่า เอ่อ สิบบาทนะคะ สำหรับการจองอีหยังแล้วก็สิปริ้นเอกสารออกมานะคะ ครั้งละสิบบาท ส่วนทางนี้เพิ่นก็สิมีกาแฟสด มีการขายชาต่างๆนะคะ เป็นชาของพื้นที่นะคะ มีหลากหลายรสชาตินะคะ สำหรับคอชานะคะ ก็สิมีบ๊วยห้ารส เป็นชาเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะมีให้เราชิมได้เหมือนกันนะคะ แต่โรงแรมนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ คือไม่ให้สูบบุหรี่นะคะ ห้ามสูบบุหรี่นะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะมีแผนที่ในการท่องเที่ยวบริเวณของจังหวัดเชียงรายนะคะ ว่า เออ สิไปไสจั่งใด สิต่อจั่งใดนะคะ เป็นของบริเวณของเชียงราย แล้วก็ทั่วแผนที่ประเทศไทยนะคะ ตรงนี้ก็จะบอกพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัดเชียงรายมีหยังแหน่ เราอยากไปไสก็สิมี ถ้าเราบ่สะดวกที่จะไปทัวร์ก็จะมีรถแท็กซี่ ซึ่งราคาตายตัวนะคะ ราคามาตรฐาน รับรองว่าไม่โกงคุณแน่นอนเนาะค่ะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะมี tourist อยากไปไสเกี่ยวกับเชียงรายนะคะ เราก็เปิดเบิ่งมันจะมีไปโน่นไปนี่ เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ ทัวร์ อั่น มื้อหนึ่งไปเฮ็ดหยังแหน่ มีการเฮ็ดกับข้าวแบบคล้ายๆ อ่า โฮมสเตย์มื้อหนึ่งนะคะ ราคาคนละพันสามไปกลับนะคะ ไปสามโมงเช้ากับห้าโมงแลงนะคะ สำหรับการซักผ้า ครั้งละยี่สิบบาทนะคะ เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ซึ่งแม่น้อยก็ได้ลงให้เบิ่งแล้วนะคะ ฝั่งทางพุ่นนะคะ เป็นห้องซักผ้าซึ่งเราต้องซักเองนะคะ แม่น้อยซักแล้วนะคะ ซักยี่สิบบาท แล้วก็อบแห้งยี่สิบบาท ซึ่งสะดวกสบายมากนะคะ บริเวณโรงแรมก็ เงียบเชียบแล้วก็บ่วุ่นวายบ่พลุกพล่านนะคะ โอโอ่โถงแล้วก็กันเองมากๆ แล้วพักโรงแรมนี้เนี่ยเปรียบเสมือนโรงแรมโรงแรมนี้เป็นโรงแรมแบบเปรียบเสมือนบ้านเราเลยนะ เหมือนเรามาพักบ้านญาตินะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะสำหรับอาหารเช้านะคะ หรืออาหารเที่ยงที่พี่น้องต้องการสั่งอาหารกินก็ได้เลยนะคะ นี่คือบริเวณล็อบบี้กับร้านอาหารนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งเรื่องราวสำหรับการเดินทางในจังหวัดเชียงรายเนาะค่ะเดี๋ยวแม่น้อยก็จะ เดินทางไปต่อที่บ้านลุงเด่นแล้วมาพบกันที่บ้านลุงเด่นอีกเทื่อนึงนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ